ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการห้วยสมงเป็นครั้งแรก พระองค์ทรงเขียนด้วยลายพระหัตถ์ว่า โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมง ถ้าทำแล้วจะเกิดประโยชน์กับประชาชน ด้วยมีพระราชดำริแก้ไขปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง และปัญหาน้ำเค็มหนุนลุ่มน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีในหน้าแล้ง ให้กับชาวอำเภอกบินทร์บุรี และชาวจังหวัดปราจีนบุรี ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 9 ปี ตั้งแต่ปี 2553 แล้วเสร็จในปี 2560 ได้รับพระราชทานชื่อว่าอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา มีความหมายว่าอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน ความสูงประมาณ 33 เมตร ความยาวประมาณ 3,970 เมตร อ่างเก็บน้ำมีความจุ 295 ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมระบบส่งน้ำและระบายน้ำ ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่าแสนไร่โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือเขื่อนห้วยสมง เป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายในพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 และเป็นโครงการแรกที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง